พิงได้ป่าวะลูก
อะไรนะ
ข้างหลังมันจะเลื่อนไหมนะลูก
ไม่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  มันติดเหล็ก
ตัวที่สองสามสี่
ลมมันเย็นเหมือนกันเนาะ
หนูไฟเราที่เราเอามาแล้วลูก
ตัวที่สองสามสี่หนึ่งเจ็ดคือ ศิลปินคุณบอยแล้วก็ปีพาดครับครับเขาบอกของเจ้าภาพตั้งไว้อยู่
ไลฟ์สดเหรอ ดีครับ
แถวเวทีห้าตรงนี้เขาบอก
นี่แต่งหน้าเองแล้วครับเดี๋ยวนี้
อยู่ที่เลยนะครับ
กำลังฝึกให้แต่งหน้าเองแล้ว
ก็ขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพและครอบครัวนะครับ ก็นำข้าวกล่องมาให้กับศิลปิน
แต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับ
และคุณบอยแล้วก็ปีพาดนะครับ
จะชั่วโมงละ
อยู่หน้า
แต่ก็
ตรงที่ตั้งรูป
คนเพิ่งเริ่มแต่งหน้าใหม่ก็อย่างเงี้ยครับดูตาสวยเชียตานี่
อยู่ด้านหลังเวทีปีพาดนะครับข้าวกล่อง
คมกริบ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคณะเจ้าภาพ
ตาคมกริบเลยครับ
ก็
มาขนตาบางจับยากจัง
เดี๋ยวกราบเรียนเจ้าภาพนะครับขอรายละเอียดให้กับทางคณะลิเกเลยนะครับ
สวัสดีครับเออไฟมันต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเจ้าภาพแล้วใช่ไหมโอเค
ก็มันจะลวก
เอานี่เอาหนังสือออกเอาหนังสือไปออกเอาเอาใหม่
เช็คชื่อโยนสื่อ
อ่ะ อ่ะ อ่ะหนังสือวางนู่นแล้วก็ ไม้นั่นให้ดีสิลูกเคลียร์ตรงนั้นดิให้มันเป็น
นะครับในกันอีกสักครู่ครับ
ให้มันอยู่ในหมวดเดียวกัน
ทำการแสดงหน้าเวที
หันมาตีไม่ใช่ขนตา
ศิลปินสุดคุ้นเข้มนะครับโรงแรมด้านล่าง
อ่ะ อ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะ
มี พี่อาตมาเพชรนำทีมนะครับประจำด้านล่าง
วางไป เออ นั่นแหละ
มืดตื้อเลย
แล้วก็ขอบคุณท่านอสมนะครับหน่วย
สวัสดีครับพ่อลูก สวัสดีครับทำไมมืดจัง
คัดกรองด้านหน้าประตูทางเข้านะครับ
ไฟเขายังไม่ได้เปิดเลยเห็นปะ
ขอบคุณ
ไฟยังไม่ได้เปิดแล้วก็
ที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับ
คนอื่นเขายังไม่ได้แต่งหรอกโนเกียต้องรีบแต่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
ศิลปินแล้วก็ แฟนๆทุกท่านนะครับ
หัดให้เขาแต่งหน้า
ก็ทุกคนก็ฝากจุดคัดกรองเข้ามาด้านในนะครับ
หัดให้เขาแต่งหน้าไง
ก็ขอบคุณทางด้านอสมสาธารณสุขนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาเอาเอาเลอะหมดเลยหมดแล้วกด
นะครับ
เดี๋ยวมันก็ติด
กาวเอาใหม่
เป็นสี่
ไม่กาวถ้าติดอย่างนั้นเดี๋ยว
ต้องถึงกับคุณป๊อกนะครับ
ลืมตาไม่ได้หรอก
ประชาสัมพันธ์ให้กับทีมงานศรรามเพชร
อ้าว เอาหลับหลับตาแล้วติด
นะครับเช็คชื่อ
เออ
ก็เสียงนี้นะครับเป็นเสียงจากทีมงานของพระเอกมาทองคำ ทีมงานของเจ้าชายตลอดกาลพระเอกซุปเปอร์สตาร์ศรราม น้ำเพชรเสียงนี้รบกวนใกล้ๆเดินเคียงบริเวณนี้ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับขอสักหนึ่งคืน
พ่อเกตไม่แต่งหน้าหรอ ยังครับเดี๋ยวรอให้โนเกียแต่งก่อน
นะครับถ้าเกิดเสียงนี้ไปรบกวนท่านขออภัยนะครับ ก็เชิญครับเข้าสู่ด้านในเราชมผลงานการแสดงจับจองเรื่องของเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตรงไหนว่างก็ติดต่อเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสด
นะครับ
ี
ก็
สวัสดีจินด้วยสวัสดีอัมพวาสวัสดีไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ในขณะนี้เป็น การกุศลนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
โอ้
ให้หลวงพ่อประชาสัมพันธ์สำหรับงานนี้นะครับสนใจติดต่อผลงานการแสดงนะครับ
สวัสดีครับ รัตดามณีวงศ์สวัสดีครับ เก่งมากแสบแต่งหน้าเองได้แล้วแต่งได้แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ทีมงานศรรามน้ำเพชรยินดีต้อนรับ คณะเจ้าภาพใจพระทุกท่านที่ต้องการศิลปินชุดนี้ กลุ่มติดต่อที นี้ไปประดับเกียรติติดต่อเสียเนิ่นนะครับเดือนนี้
ปล่อยเลยครับเขาจะแต่งยังไงปล่อยเขาเลยผม
มีว่างเหลืออยู่นะครับก็จะมีงานงดงานเลื่อน
ให้เขาแต่งเองเลย
นะครับก็จะมีว่างเหลืออยู่ติดต่อสอบถามที่นี่ดวงแก้วหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างเวทีก็ได้นะครับ
เยอะไปแล้วติดอะไรเยอะแยะกาวอ่ะ มันเยอะไปอ่ะ
แล้วก็รถนะครับที่จอดอยู่ด้านนอกนะครับที่จอดอยู่ด้านนอกสถานที่ตรงนี้อาจจะคับแคบสักนิดหนึ่ง
สวัสดีพี่แชมป์
นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดที่จอดให้ท่านอยู่ด้านนอกเดินเข้ามาสักนิดนึง
จริงอ่ะรักต้องเลือก
ไม่ไกลนะครับ
เฮ้ย
เพื่อจะไม่ให้
ใครเป็นไอเกียร์เป็น
กีดขวางการจราจร นะครับเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งครับศิลปินลงไปรำด้านล่าง
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็เดี๋ยวสักสี่ทุ่มถึงลงทุ่มครึ่ง
ครับผมครับผม
นะครับรำด้านล่างสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ อ้าวไอเนทอ่ะ เนทไหมเนี่ย อ๋อ
โอเคครับผมครับ อ่าฟังเสียงจากลุงป๊อกนะครับเป็นสัมพันธ์
คืนนี้เล่นอยู่ฉะเชิงเทราครับ หลับตาไว้ก่อนเดี๋ยวมันติดต่างตาบนหรอกเพราะเกียร์ทากาวเยอะ เออหลับให้มันแห้งไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไปติดหนังตาบนตอนนี้ลืมไม่ได้แล้วตอนนี้ ไหนหันหน้าดิหันหน้าดิหลับตาไว้ดิ แม่เป็นไงเขียนตาได้หวานเยิ้มเลย นี่ สวัสดีพี่สุภลักษณ์
ลงสองยก
สวัสดีนวพันธ์ อุดมรักษ์สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนด้วย
ลงสองสามสี่ห้ายก
เอาเหอะเอาโหอย่าเพิ่งดูเลยกระจกอะ
เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ตาเข้ามา
ทำไมขนตาเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้
ได้ชมการแสดงลิเกของทีมงาน
มันขนตามันก็เป็นอย่างนี้ก็เกียร์ติดหนาไงนี่อ้าว
ของรามน้ำเพชร
อ้าว
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยอสม
เกียร์ต้องติดให้
หน่วยคัดกรอง
กาวบางกันนี่
ตรวจวัดอุณหภูมิ
ถ้าติดหนาปุ๊บเนี่ยมันจะติดตาบนหมดเลย
เพื่อความปลอดภัยนะครับกับที่พี่น้องจะเข้ามาและข้อสำคัญ
ไหนดูดิแต่นี่ก็โอเคไหนหันหน้ามันดิ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยแกะสีดำข้างบนเอา
ต้องสวมใส่แมสด้วยนะครับพี่น้อง
แล้วทำไมเขียนตาเลอะไปหมดเลยล่ะ
อาจจะเพิ่งตก
ไม่มันไม่ได้เลอะพ่อแต่มันคือแบบมัน
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับก็จะขอกราบ
เลื่อนเอง
นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเขียนตาไม่เลอะนะโนเกียบอกเขียนตาไม่เลอะ
ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
มันไม่เลอะ
นะครับอืมสวยสวย
สำหรับทางด้านเก้าอี้นะครับที่ตั้งเว้นระยะไว้ก็ไม่ต้องมายกเข้ามาชิดกันมากนะครับพี่น้อง
สวยจัดเลยลูก เอาเลย กาวไม่ต้องเยอะถ้าเยอะปุ๊บเดี๋ยวไปติดตาบน
เดี๋ยวครับตั้งเว้นระยะการชมลิเกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ให้ความร่วมมือ กับทางด้านเจ้าภาพสำหรับในคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้แถวบ้านเลยแถวบ้านเลยก็มาเที่ยวเลยครับที่ ที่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 ฉะเชิงเทราครับ
เลยครับสำหรับพี่น้องมาถึงแล้วนะครับก็จับจองในของเก้าอี้กันเลยนะครับตอนนี้
นี่ปูปูเจดดูหลานชายแต่งหน้าเองเนี่ยปู
ทางเจ้าภาพนะครับก็ได้ติดตั้ง
มา นี่ปูเจดปูเจดเข้ามาเป็นกำลังใจให้นี
เก้าอี้ ตั้งเว้นระยะไว้นะครับพี่น้องก็นั่ง
่
กันตามที่เก้าอี้ตั้งไว้นะครับกันชนเก้าอี้นะครับ
เขาจับแค่ปลายขนตาแล้วก็ติด
ไม่ชี้ตั้งนะครับก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่น้อง
เออจับอย่างนั้น อย่าเพิ่งลืมหลับตาไว้
สำหรับคืนนี้ศรรามน้ำเพชรก็ขอกราบขอบคุณสำหรับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะครับตอนนี้กำลังแต่งหน้าเองนะครับ
ความรักเป็นมากนะครับที่มีทีมงานศรรามน้ำเพชร
ก็อาจจะ ตาอาจจะหวานซะหน่อยนะครับ
มาทำการแสดงครับ
หลับตาไว้ก่อนดิ
ที่บ้านเลขที่ สี่สิบหกทับหนึ่งหมู่สามนะครับตำบลท่าพระ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบครับว่างานคืนนี้
มีพัดลมจะใช้มือปัด
ศรรามน้ำเพชรมาแสดงที่โรงงานอะไรครับพี่น้อง
สวัสดีโนเกียน่ารักตาโต
ตอนนี้เรารายละเอียดจากเจ้าภาพกันก่อน ศิลปินทีมงานนะครับกลุ่มเสียงเวทีตอนนี้
เดี๋ยวกำลังฝึกให้เขาแต่งหน้าเองอยู่นะครับก็
จะทานข้าวก่อนนะครับใครเจ้าภาพจัดไปแล้วอยู่ทางหลังทีมงาน
นายหันหน้ามาดิ
อยู่ข้างศาลดวงจันทร์ครับเดินไปทางด้านหลังที่เดียวนะครับ
หันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาตรงๆเลย หันหน้ามาอย่าเพิ่งไปมองกระจก
เดี๋ยวก็รับฟังเสียงเพลงกันไปเรื่อยก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้
อ่ะ
พี่น้องมาถึงกันแล้วนะครับช่วงนี้ลิเกไม่ทำการแสดงนะครับอยากจะทานอะไรนะครับตอนนี้
ไหนดูดิ
ร้านค้าร้านขายพวกเรานะครับก็ตั้งเป็นแถวเป็นแนวนะครับ เดินดูกันก่อนเลยครับสำหรับช่วงนี้ครับพี่น้อง
ทาสีน้ำตาลทับเลย ทาสีน้ำตาลทับข้างบนเลยสีน้ำตาล
เนี่ย
สีทาสีทับข้างบน
อ๋อสีที่ว่าปากกาดำเหมือนพ่อ
ใช่ ทาสี หลับตาแล้วทา นั่นแหละทาเยอะๆมันไม่เปื้อนหรอก พี่แอนบอกว่า เอ่อกรีด อายไลเนอร์สาม สามหางไปเลยจ้า <laughs> สวัสดีน้องโนเกียเก่งจังพี่แชมป์ให้แล้วครับอะไร พี่แชร์ให้แล้วครับอ๋อขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับน้องโนเกียสิบหกมกราแสดงใกล้บ้านเดี๋ยวพี่ติดตามไปดูอ๋อที่ เพชรเพชรบูรณ์เอ้ยกำแพงเพชร กำแพงเพชรอ่างทองนะครับ กำแพงเพชรอ่างทองโอเคครับไปเจอกัน น่ารักมากนะครับ ขอบคุณมากทุกๆคนเลยนะครับ ทาเยอะๆสีสีน้ำตาลอ่ะยางสีน้ำตาลทาอีก
ตั้งแต่แต่งมายังไม่แพ้นี่เลย
อ่า หนูต้องทาสีน้ำตาลให้เยอะๆเลยแล้วก็ ให้มันปิดไอ้อย่างอื่นให้ได้
เริ่ม วันวันหนึ่งไปเริ่มเหมือนพ่อนิดนึง
อ่ะแล้วคิดว่าสวยแล้วก็ทาลิปทาลิปจะได้เสร็จพิธีพอจะได้เข้าพิธีบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับให้แต่งตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลย
พอแล้ว ทำไมขาชา
ทาลิป ทาลิปเลย
ครับ กินน้ำก่อนนะไม่ได้กิน
ไหนดูคิ้วดิแม่ ใช้ได้ใช้ได้ ตาเยิ้มเชียและทาใต้ตายังดินสอไอ
ทาแล้วแล้วก็เราทานน้ำตาลไงมันก็เลยทับ
อืมอ้าวทาลิปสติกเลยจะได้ออกมาหรูเลิศอลังการ แน่ นี่ครับนี่ สุดยอดค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ บานเย็นละแก่นสวัสดีหล่อแล้วเนาะครับขอบคุณมาก สวัสดีสองพันคนด้วยนะครับสวัสดีพี่เก่ง พี่เก่งแล้วก็ อ๋อยสวัสดีครับ อ่าลิปสติกทาปากนะ ลิปสติกทาปากนะอย่าทาฟัน พี่แอนพี่แอน อย่าอย่าเพิ่งแซวอย่าเพิ่งแซว กำลังทาปากอยู่ ประภัยกินหอมสวัสดีครับ
แต่งเองได้แล้ว
ก็นี่ก็แต่งเองเนี่ยแล้วมึงเห็นกูแต่งนะ นี่ดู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 ครับดูไอ้นี่มันพูดมันพูดกวนไหมล่ะ อ้าว
ลูกแต่งเองแต่พ่อให้ผู้หญิงแต่ง
อาจจะพับพืชมึงไปตาบัดเดี๋ยวนี้ อ๋อแก้มยังไม่ได้ทาครับเดี๋ยวทา เดี๋ยวทาเพิ่ม
ทาแล้ว
เดี๋ยวทาเพิ่ม แก้มอีกหน่อย ครับ ตั้งให้ดีลูกตั้งให้ดี สวัสดีจ้าที่รักอีอีสวัสดีพี่พึ่งหวานพี่พึ่งหวานบอกว่าที่รักด้วยเออเออพึ่งหนูมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขินตายเลยเนี่ยเดี๋ยวแต่งหน้าไม่ได้แล้วพึ่ง โอ้น้ำพึ่งหวานหนูมาแซว น้องแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
ลุงบอย
ตายแล้วสวัสดีน้องน้ำพึ่งหวานนะครับอ่าเจ้าของเพลงขี้ไก่โป้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหม อ่าร้องยังไงครับหน่อยขอขอขอนิดนึง
น้องไม่เป็น น้องไม่เป็น
ติดตามน้องพึ่งหวานได้ทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube นะครับน้องพึ่งหวานนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี มนัสสวัสดีครับสวัสดีพี่สุวรรณสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีบ้านนายังรอโนเกียเป็นคนน่ารักครับขอบคุณมากเก็บฟันหน่อยลูกโนเกียไม่ได้เก็บไม่ได้ฟันเหยินอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนที่ฟันเหยินครับ <laughs> พี่บอยสวัสดีพี่
ไป
เกียร์พ่อเล่นคืนนี้นะเฮ้ย
ค่อยไปเล่นพรุ่งนี้คืนเดียว
ลิเกจะเล่นกันแล้วเนี่ย พ่อยังไม่ได้ลงอะไรสักอย่างเลยเนี่ย มัวมาเชียร์หนูอยู่เนี่ย สวัสดีครับน้องพึ่ง น้องพึ่งหวานทีวีมิวสิกบอกว่าเขินเลย <laughs> โอ้ฟันเหยินเลยเวลาเออเขินซะฟันออกปากเลย
โอ้เดี๋ยวมันเลย
ตายแล้วที่รักเขาบอกที่รักเลยอ่ะน้ำพึ่งหวาน
โอ้เดี๋ยวมันเลย
นายฉาวมีลูกสะใภ้รูปร่างดีแต่ยังไงเรา มีลูกสะใภ้รูปร่างดีแต่แถมเป็น
ว่าทำไมเวลายิ้มปากมันเล็กอะ
ศิลปไม่ฟันเราเหยินเองไง เอฟ ซี ครับพ่อขอบคุณมากครับอาอาริยากรจุ้ยสงเงี่ยมปะถ้าผมอ่านผิดผมต้องขอโทษนะครับ บ้านนายยังรอคอยสวัสดีครับ
แต่ตอนนี้พ่อรอคอย
เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดไปเจอกันที่งานของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับวัดวังน้ำเย็นนะครับก็ต้อง
วางน้ำแข็ง
ขอบคุณคุณอา ขอบคุณท่านนายกสมาคมทศพลหิมพานต์นะครับที่เชิญน้องโนเกียนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปโชว์อะไรกันดี
นี่เลยโนราไป
<laughs> น้องพึ่งหวานให้หัวใจบานเลย ทีวีมิวสิก ขอบคุณน้องน้ำพึ่งหวานทีวีมิวสิกด้วยเฮ้ยหนูทำไมไม่ไลฟ์สดล่ะครับ จะได้เข้าไปกดไลค์กดแชร์กัน
ไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ครับวันที่เมื่อวันที่สิบสองที่เราไป ร้องอะไรให้กับคุณ
สำหรับงานในคืนนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับ
คุณอา
สอนเพชร
สอนเพชรนะครับก็ได้เจอท่านนายกสมาคมทศพลหิมพานต์นะครับก็
ทางด้านเจ้าภาพครับที่เป็นทีมงาน
เชิญน้องโนเกียไปวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้
ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับ
นะครับ จังหวะงานว่างพอดีนะครับเดี๋ยวไปเจอกันวันที่สิบเจ็ดนะครับ วัดวังน้ำเย็นนะครับ น่ารักจังเลยรอวันฟ้าเปลี่ยนสีสวัสดีครับวาริน สวัสดีครับ บางออนสวัสดีครับ ขอบคุณขอบคุณหัวใจนะครับเป็นหมื่นหมื่นพันพันดวงด้วย นะครับตอนนี้
สำหรับงานในคืนนี้ก็เป็นงาน
แต่งหน้าเองแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แต่งหน้าเองแล้วก็
แก้บนนะครับของบรรพบุรุษนะครับ
จะหน้าหวานๆนิดนึง นะครับ
ก็ม
ไม่แต่งให้ตัวเองีขี้เหร่หรอก
คิด
คุณแม่พัชรีนะครับ
คิดถึงน้องโนเกียค่ะจากแม่ค้า
เดชากระจรสุขนะครับแล้วก็ม
ไก่ อ๋อไก่ทอดที่เขาให้ไก่เราเมื่อ
ี คุณเตี่ยสมพงษ์กันหมี
อ่าปทุม
เมื่อปีที่แล้ว
นะครับ
เมื่อวัดไอ้นี่เมื่ออ่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อวัดวัดสีชมพู
แล้วก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณหนูที่
คุณพ่อประจักษ์นะครับ
ให้ไก่มากินตลอดทางมาเลย
คุณแม่ครูวงสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณมากอร่อยมากนะครับ
เดี๋ยวก่ ที่ทีมงานของเราจะเริ่ม
มาละ
กัญญาระไม้เมืองเสร็จยังครับ
ทำการแสดงครับศิลปินก็
พอจะได้แต่งหน้ามั่งไหนหันหน้ามาเต็มๆดิ
จะลงประจำทางด้านล่างนะครับที่ทางเจ้าภาพได้จัดเอาไว้
นี่เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
และคืนนี้
พอได้ไหมพอได้ไหมอ่ะ
ทางเจ้าภาพ
เก่งมากค่ะน่ารักโนเกีย
ก็จะมีงานเซอร์ไพรส์กับท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณนะครับ S S A O W นะครับ
ตอน นี้ยังไม่บอกยังไม่เปิดเผย
อยากเห็นน้องโนเกียลำพายจุมพล
และพี่น้องรู้เองครับสำหรับในคืนนี้นะครับ
ครับเข้าไปดูตอนที่ผมไลฟ์ที่ลำให้กับสอนเพชรสอนสุพรรณได้เลยครับ เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดนี่น่าจะไปแหล่นะครับ น่าจะแหล่นะครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไร
ก็ยังไม่รู้ก็เพราะว่าแหล่นั่นแหละดีแล้ว เก่งมากน้องโนเกียขอบคุณมากแต่งหน้าเองเลยค่ะหล่อจุฑามาศบอกว่าแต่งหน้าเองด้วยน้องโนเกียเก่งจังเพิ่งหัดให้ได้สี่คืนนี่แหละ นะครับ สี่งานนี่แหละ
ห้าแล้ว
ห้างานนี่เอา
เฮ้ยห้าหรือสามเนี่ย
ลบฟันหน่อยลิปลิปมันเปื้อนฟันอะฟันที่มันเหยินออกมา ขอบคุณมากพี่สมควรบอกว่าน้องโนเกียแชร์ให้แล้วน้องโนเกียแต่งหน้าเก่งจังไหนไหนดูดิไหนมาดูชัดๆดิหลับตาดิหลับตาหล่อๆดิเอาวะเฮ้ย <laughs> ไหนดูคิ้วดิดูคิ้ว โอ้โหติดกระจกซะไงล่ะ หลวงพี่นิวสวัสดี หล่อจังไหนดูดูดูในคิ้วดิ ไหนแม่
เดี๋ยวไปนัดกรกับพี่แชมป์ก่อน
คิ้วนี่ แม่ขวัญใจแม่ขวัญ ทำไมไม่มีไฟเลยครับ
ไปนัดเรื่องกับ
มีพี่เพิ่งติดได้แต่อ่ะงั้นมาจบไลฟ์สดให้พ่อก่อน
แชมป์ได้ไหม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดใจด้วยนะครับ
เชิญนะครับสำหรับพี่น้องที่มาถึงกันแล้วนะครับ
อันนี้นะครับ
ถ้าผิดพลาดบ้างไปก็ต้องขอโทษ
ก่อน
ได้ครับ
เรื่องแต่งหน้าด้วย
ที่จะนำจับจองไปสู่เก้าอี้นะครับก็จะมีหน่วยอสม
ก็ ถ้าผิดพลาดทำไปเรื่องแต่งหน้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มแต่งได้สี่ห้าคืนประมาณนี้นะครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิ นี่ครับ
ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
บอกแฟนด้วยลาแฟนด้วยพึ่งหวัน
ก่อนที่จะเข้ามารับชมลิเกและก็
สวัสดีครับ
มิวสิ
สำคัญครับพี่
สวัสดี
กทีวี
น้อง
ครับสวัสดี
เดี๋ยวไว้
ต้อง
ครับ
เจอกันนะจ๊ะปู่ด้วย
มีแมส สวมใส่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แดงด้วยทุกคนเลย
หากอย่าเพิ่งตกครับดูแลสุขภาพตัวเอง
โอเคไปไปนัดเรื่องไปนัดเรื่อง
ครับ มีความ
<laughs> เออ